ผู้ชายนวดหน้าได้ไหมคะครู แล้วผู้ชายนวดหน้ากับผู้หญิงนวดหน้าแตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ครูธัญจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ผู้ชายนวดหน้าดีนะคะ เพราะเวลาผู้ชายที่นวดหน้าเนี่ยข้อมือเขาแข็ง เวลาที่ข้อมือเขาแข็งเขาเก็บเนี่ยเขาจะเก็บได้เยอะนะคะ ท่าที่น้องคนนวดนะคะ เป็นท่าเกี่ยวกับการนวดฟื้นฟูผิวหน้า ก่อนที่เราจะมีการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าไปเลยท่านี้สบายมาก ท่านี้นี่ครูธัญชอบมากนะคะ ท่านี้นี่จะช่วยยืดคอบ่าไหล่ ตอนนี้นะคะครูธัญปัญหาที่กังวลใจก็คือเรื่องหนังตาตก อายุเลข4แล้วอะเริ่มมีปัญหาความหย่อนคล้อยที่หนังตานะคะ ใครอยากรู้วิธีการแก้ปัญหาหนังตาตกวันนี้น้องบอสจะมาทำให้ดู
ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องกดไปตรงโครงกระดูกตานะครับ กดไปประมาณ6รอบนะครับ จะทำการคลายกล้ามเนื้อนะครับตรงนี้
ตัวนี้จะนวดคลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาได้นะคะ เยี่ยมเลยค่ะ น้ำหนักมือดีมาก เหมือนคนนวดมืออาชีพอะอันนี้เรามาที่คิ้วแล้วนะคะ คนที่มีปัญหา ปวดหัวไมเกรนนะ ท่านี้ช่วยได้ ท่าเมื่อกี้ตั้งแต่นวดที่ตากับนวดท่านี้ค่ะ คนที่สายตาแบบรู้สึกมึนหัวนะ ท่านี้จะช่วยได้ดีมาก คือผู้ชายเนี่ยดีอย่าง ตรงที่ว่าแบบ ข้อมือเขาแข็ง น้ำหนักมือดีด้วยเนี่ย นวดสบายเลยเหมือนมืออาชีพเลย ครูจะย้ำนิดนึงว่าคนที่แบบว่าปัญหาหนังตาตกนะคะ เราอาจจะต้องเน้นย้ำตรงนี้เยอะๆบอสลองดึงขึ้นลูก ดึงขึ้น ถูกต้อง สังเกตมาว่าตอนที่เวลาบอสดึงมันจะรู้สึกว่าเป็นลูกๆตรงนี้ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเรายังรู้สึกเป็นลูกๆอยู่ใช้นิ้วคลาย ใช้นิ้วคลายบริเวณตรงช่วงนี้ เพื่อนๆเหมือนกันค่ะ ถ้าทางบ้านเนี่ยค่ะ เวลารู้สึกเรากดแล้วดึงขึ้นเนี่ย มันเป็นคลื่นๆเป็นลูกๆนะคะ เราก็ต้องคลายตรงนี้ก่อนนะ เวลาเรานวดหน้าลูกค้าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูว่าเฮ้ยหน้าลูกค้าเขารู้สึกหน้านิ้วคิ้วขมวดหรือเปล่า ถ้าหน้าคิ้วขมวดเนี่ยคือเจ็บไป คราวนี้บอสลองดึงยังติดอยู่ไหม ไม่ติดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ล่ะค่ะ บางคนบอกว่าแก้ปัญหาหนังตาตกไม่ได้นะคะ เพราะกล้ามเนื้อบริเวณที่คิ้วช่วงนี้มันยังหดเกร็งตัวอยู่ เราต้องคลายกล้ามเนื้อบริเวณตรงช่วงนี้ก่อน พอเราคลายได้มันจะดึงได้ บางคนนะคะแบบปวดหัว ท่านี้เนี่ยช่วยคลายได้ แต่มันโดนเส้นแล้วมันจะรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย เพราะมันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ พอเลือดมันไหลเวียนดีเนี่ย เป็นเลือดเนี่ยจะเป็นออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ แล้วคุณรู้ป่ะว่าออกซิเจนคือสารอาหารในเซลล์ของร่างกาย เพราะฉะนั้นในร่างกายเรานะ ที่ต้องการออกซิเจนมากที่สุดคือสมอง ฉะนั้นเวลาการนวดหน้าสไตล์อากิล่าแบบนี้คนที่สมองตื้อๆนะคะเครียดนะคะทำไมถึงรู้สึกรีแลกซ์ทำไมถึงรู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่า มันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลม เรียนนวดหน้านะคะ นวดหน้าตัวเองก็เอาไปทำได้ นวดหน้าให้ลูกค้าก็สร้างรายรับได้นะคะ ได้หลายเด้งเลยค่ะ ใช้เวลาเรียนนวดหน้าในการเรียน 3 วันค่ะ เรียน 3 วันไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการนวดหน้าเลยก็สามารถเรียนได้นะคะ อายุเยอะแล้วเรียนได้หรือเปล่าเรียนได้นะคะ ถ้ามีใจรักยังไงคุณก็ทำได้นะคะ อาชีพนี้ ชั่วโมงทำเงินสูงนะ เพราะเรานวด 2 ชั่วโมง เราใช้เวลานวด 80 นาที แต่เราสร้างแล้วได้หลักพัน การนวดแบบนี้มันไม่เหมือนกับนวดหน้าตามปกติ เพราะว่าถ้านวดหน้าตามปกติเขาก็ทรีทเมนต์เสริมผิวบำรุงผิว แต่การนวดแบบนี้เป็นการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าลดริ้วรอยนะคะท่านี้เก็บกรอบหน้า คนที่มีปัญหาเรื่องกรอบหน้า นี่ลูกศิษย์โข สุดยอดเลยสบายมาก นี่ท่านี้สบายนะคะ ท่านี้ เห็นไหมคะเวลานวด ฟินอะ ฟินเวอร์มาก เรียนอะไรก็ได้ที่สร้างอาชีพและได้เงินไวและเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ เป็นที่ต้องการของทุกคนบนโลกใบนี้ก็คือทำให้คนสวยทำให้คนหล่อ ใครทำให้คนสวย ใครทำให้คนหล่อได้คนนั้นได้เงินนะจ๊ะ โอเค ใครอยากเรียนนะคะ ติดต่อมาได้เลย วันนี้ครูธัญกับน้องบอส ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
กด See First ไปนะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์